ดูดวงชาวราศีเมษ เพลานี้ถึงเวลาเอาคืน นางมาบอก นะผมนางตามติดท่านมาทุกภพทุกชาติ ดวงขึ้น นางมาบอกแล้วถึงเวลาแล้ว ไม่ว่าท่านจะเป็นชายหรือหญิงฟังคลิปนี้อยู่นะผมท่านเป็นเทวดามาเกิด นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเทวดามาเกิดเป็นหญิงก็มีเยอะ เทวดามาเกิดเป็นชายก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเทวดาไม่แบ่งเพศนะครับไม่แยกเพศ นะครับในโชคชะตาของชาวราศีเมษเวลานี้ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบ ต้องมีการสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตานี้เปิดรับทรัพย์รวยโชค ดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตความรักจะบังเกิดให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น ปกปิดซ่อนเร้นยังไงก็แล้วแต่ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นมีดดาบปักลงมาเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่ายการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายแต่เอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างตั้งมั่นมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวการพลิกจากร้ายกลายเป็นดี พระราชินีถือดาบบ่งบอกถึงการปราบปีศาจหมู่มารให้หมดไปสิ้นมันถึงเวลาเอาคืนนั่นเองณเพลานี้ถึงเวลาเอาคืนท่านควรที่ต้องตั้งมั่นบักบั่นเอาจริงเอาจังอย่ามาล้อเล่นกับชีวิต นะครับอยากจะรวยก็รีบรวยอย่ารอช้าทำธุรกิจการงานการค้าให้เจริญรุ่งเรืองให้ร่ำรวยเดี๋ยวนี้ตอนนี้ให้ปังเดี๋ยวนี้นะผมอย่ามาล้อเล่น นะผมดวงชะตาหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคจะรับทรัพย์นะผมพลิกเปลี่ยนแปรผัน ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเหมือนโดนบีบบังคับแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงนี้ยังมีโอกาสทองเข้ามาเยอะแยะมากมายในโชคชะตา แต่เอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดี ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในดวงชะตาท่านควรที่ต้องคิดพินิจไต่ตองซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ายืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ให้ยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆให้อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาจะเปิด The High Priestess บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีด้วยบุญกุศลวาสนา นะผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ The Chariot เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชครับด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรแต่ให้พิเทศตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้เจอ partner ที่ดี ได้เจอคนที่ใช่เจอคนที่เข้ามาพูดกันเป็นปี่เป็นขลุ่ย จะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังนะผมตกตำแหน่ง3เหรียญ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องจัดหนักจัดเต็ม การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ ไร่รำอย่างมีความสุขเกิดความแช่มชื่น นะผมโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะได้รับข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น นะผมลื่นเริงสังสรรค์นะพบกับความสุขความเจริญ นะผมตกตำแหน่งที่ดีนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผมท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือน ในช่วงเดือนที่กำลังจะมาถึงนี้ชาวราศีเมษจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงินดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีเมษจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้ออำนวยต่อความสำเร็จส่งผลให้ชาวราศีนี้มีพลังและความมุ่งมั่นเป็นพิเศษ ด้านการงาน การงานในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ทำงานประจำ จะได้รับโอกาส ในการแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ผู้บังคับบัญชาจะเห็นศักยภาพ และความทุ่มเทของคุณมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะเป็นบันไดสู่ความก้าวหน้าในอนาคตอย่างไรก็ตามในช่วงต้นเดือนอาจมีอุปสรรคเล็กน้อยเกี่ยวกับการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานควรใช้ความระมัดระวังในการพูดคุยและแสดงความคิดเห็น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะพบกับโอกาสในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ การเจรจาธุรกิจ จะราบรื่นเป็นพิเศษ ในช่วงกลางเดือนมีโอกาสได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่จะช่วยผลักดันให้ธุรกิจเติบโตอย่างก้าวกระโดดควรใช้โอกาสนี้ในการวางแผนระยะยาว และลงทุนในการพัฒนาระบบการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ จากการทำงานล่วงเวลาหรือโปรเจกต์พิเศษสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงกลางถึงปลายเดือนการลงทุนในช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ในด้านรายจ่ายอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับการซ่อมแซมหรือปรับปรุงทรัพย์สิน แต่จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉินการเก็บออมในเดือนนี้จะเป็นไปตามเป้าหมาย และมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนที่ผ่านมา ด้านการค้าขาย สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจค้าขายเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาทองของการขยายฐานลูกค้า และเพิ่มยอดขายกลยุทธ์การตลาดที่วางไว้จะเริ่มเห็นผลลูกค้าใหม่ จะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และลูกค้าเก่าจะกลับมาซื้อซ้ำ การทำการตลาดออนไลน์ จะได้ผลดีเป็นพิเศษ ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างแบรนด์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆ การร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจจะช่วยเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายและขยายฐานลูกค้าควรให้ความสำคัญกับการบริการหลังการขายและการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหลายประการ โดยเฉพาะในด้านการงานและความก้าวหน้าในอาชีพโอกาสใหม่ๆ จะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดอาจได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจในการร่วมงานกับองค์กรใหญ่ หรือโครงการสำคัญการตัดสินใจในช่วงนี้จะส่งผลกระทบต่ออนาคตในระยะยาว ด้านความสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานและพันธมิตรทางธุรกิจจะแน่นแฟ้นขึ้น การร่วมมือกันในโครงการต่างๆ จะประสบความสำเร็จ ด้วยดีอาจมีการเดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ หรือเข้าร่วมการอบรมสัมมนาที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเองและองค์กร ข้อควรระวังและคำแนะนำ แม้ว่าดวงดาวจะส่งเสริมในหลายด้านแต่ชาวราศีเมษ ควรระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนขนาดใหญ่ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญไม่ควรทุ่มเทกับงานจนละเลยสุขภาพ ในด้านการสื่อสารควรระมัดระวังการใช้คำพูดและการแสดงความคิดเห็น โดยเฉพาะในที่ประชุมหรือการเจรจาธุรกิจ การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการประนีประนอมจะช่วยให้การทำงานราบรื่นขึ้น สรุป เดือนจะเป็นเดือนแห่งโอกาสและความสำเร็จสำหรับชาวราศีเมษ ทั้งในด้านการงานการเงิน และการค้าขายการวางแผนที่รอบคอบ และการตัดสินใจที่ชาญฉลาด จะนำมาซึ่งความก้าวหน้าในระยะยาวควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเอง และขยายธุรกิจแต่ต้องไม่ลืมรักษาสมดุลในชีวิตและใส่ใจสุขภาพควบคู่ไปด้วยการเปิดใจรับฟังคำแนะนำ และความคิดเห็นของผู้อื่นจะช่วยให้การดำเนินชีวิตและการทำงานราบรื่นยิ่งขึ้น ชาวราศีเมษในเดือนนี้จะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต โดยเฉพาะในด้านความรักที่จะมีพลังงานบวกเข้ามาหนุนนำอย่างเต็มที่ดาวอังคาร เจ้าดวงชะตาประจำราศีของท่านจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่สร้างความสมดุลให้กับชีวิตส่งผลให้มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้น และพร้อมที่จะเปิดใจรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามา สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่ครองแล้วความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะแน่นแฟ้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคู่ของท่านจะแสดงความรัก และความห่วงใยออกมาอย่างชัดเจนมีการวางแผนอนาคตร่วมกันอาจมีการพูดคุยเรื่องการใช้ชีวิตคู่ที่จริงจังมากขึ้น หรือวางแผนเรื่องการมีทายาทสำหรับคู่ที่ผ่านช่วงความขัดแย้งมาจะได้พบกับการคลี่คลายปัญหาทั้งสองฝ่ายจะเข้าใจกันมากขึ้นและพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากันการสื่อสารจะราบรื่น ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ส่วนชาวราศีเมษที่โสดดวงความรักของท่านจะสดใสเป็นพิเศษ ในเดือนนี้โอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจมีสูงมาก โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนอาจได้พบคนพิเศษ ผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในงานสังคมบุคคล ที่จะเข้ามามีบทบาท ในชีวิตจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ มีความรับผิดอกและมีเป้าหมาย ในชีวิตชัดเจนความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจะพัฒนาไปอย่างช้าๆแต่มั่นคงท่านควรเปิดใจให้กว้างและไม่รีบร้อนตัดสินใจให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป สำหรับคนโสดที่กำลังคุยอยู่กับใครบางคนความสัมพันธ์ จะชัดเจนขึ้นในเดือนนี้อีกฝ่ายจะแสดงความจริงใจ และความตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าแต่ท่าน ควรใช้วิจารณญาณในการพิจารณาอย่างรอบคอบไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจให้สังเกตการกระทำมากกว่าคำพูดและที่สำคัญควรรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ อย่างไรก็ตามไม่ว่าท่านจะโสดหรือมีคู่สิ่งสำคัญที่สุด ในเดือนนี้คือการรักษาสมดุล ในชีวิต ไม่ควรทุ่มเท ให้กับความรักจนละเลยด้านอื่นๆ โดยเฉพาะการงานและสุขภาพควรแบ่งเวลาให้เหมาะสม และดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอการมีความสุขกับตัวเองจะช่วยให้ความรักของท่านพัฒนาไปในทิศทางที่ดี ท้ายที่สุดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตทางความรักการเรียนรู้ที่จะเข้าใจตนเอง และผู้อื่นมากขึ้นชาวราศีเมษ จะได้พบกับประสบการณ์ที่จะช่วยพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็งและมั่นคงยิ่งขึ้นขอเพียงเปิดใจและพร้อมที่จะเรียนรู้จากทุกความสัมพันธ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต